สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุกูสุคนโนะแม่แซมไซคุณนะคุณใดยินดีต้อนรับสู่ช่องสำราญดิ้งจ้า
เย้
เออ มา
วันนี้เมนูอะไรจ๊ะ
มาเห็นเขาเมนูฮิตเห็นเขาฮิตใน TikTok อะนะ
เออมันคืออะไร
ตำตำเส้นก๋วยเตี๋ยว
โอ้ตำเส้นเล็กป่ะ
เออตำเส้นเล็ก
ไหนใช้อะไรบ้างวัตถุดิบ
นี่ดิมันก็เครื่องโดยรวมมันก็จะมี
เครื่องส้มตำใช่ไหม
เครื่องส้มตำมาแหละเออนี่แหละแล้วก็เดี๋ยว
มีอะไรอีก
เดี๋ยวสิลวกเส้น
เส้นเล็ก
เออเดี๋ยวสิลวกนี่เดี๋ยวสิลวกลวกเส้นเล็ก
แล้วปกติต้องมีอะไรอีก
ก็ท่านที่ให้ครบเลยอีหลีก็ มี
พวกลูกชิ้นป่ะ
มีลูกชิ้นมี
หมูยอใช่ไหม
แล้วก็มีหมู
หมูชิ้นอะไรเงี้ย
แมนแมนถูกต้องครับ
โอเค
เส้นนั้นแหละ
แต่วันนี้เราไม่มีลูกชิ้นเนาะ
ครับ
เราก็ใส่หมูหมูสับกับหมูยอได้
ครับ
วันนี้เราไม่มีลูกชิ้นเราก็เลยใส่หมาแทน
ได้
ก็เป็นหมาของพ่อนี่แหละ
วันนี้เมนูนี้ให้พี่น้องชิม
ส้มต
ตำเส้นตำเส้น
ตำเส้นเล็กวันนี้
เฮ้ยหมูยอหายไปไหนวะ
อยู่ในนี้แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนพูดอะไรหมูยอเขาหายอ่ะ
อย่างวะ
หมูยอหายเหรอ
หาย
อันนี้เห็น
เอานี่พี่ออกมาซื้อหมูยอมาเมื่อไหร่เนี่ย
เอ้ยไปเพิ่งนึงนี่ขี่รถไปข้าวเดี๋ยว
โอ้
อันนี้เป็นเมนูฮิตใน TikTok
อ๋อนี่คือเส้นเล็กเหรอ
เส้นเล็กเส้นเล็ก
ใช่ เส้นเล็กเส้นมะกอ
โอ้โหครับใหญ่เท่าประเทศมาเด้อพี่น้องมาเด้อเอาน้ำกันมาเด้อ
เผ็ดนะเมื่อกี้ชิมอยู่
ฮะ
เผ็ดอยู่
ไม่รู้พี่สำราญใส่พริกกี่เม็ดไม่รู้
เผ็ดใส่เป็นกำเลย
โอ้
แต่กินได้ไม่ได้แย่ขนาดนั้น
แต่อร่อยแต่เผ็ด
อ่ะชิมก่อนชิมก่อนมา
ชิมก่อนชิมก่อน ชิมชิม เอา
น้อง
ไง
น้องไปทำอะไรมาทำไมทำ
คำใหญ่มาก
อิดโรยแบบ
เป็นไง
สภาพเหมือนไปเดินทางไกลมา
เผ็ดไหมล่ะ เห็นไหม
เผ็ดงี้ต้องวิปครีมปะวิปครีม
มันมันเผ็ดเพราะว่ามันร้อนด้วยปะ
เออเส้นเล็กมันร้อนนิดนึง
มึงไปเดินทางไกลมา
คืออะไรอ่ะ
ตำเส้นเล็ก
อ๋อร้อนเหรอ
มันร้อนด้วยใช่
เฮ้ยเรียกผมว่าพิต้า
พิต้าบาร์บี้เหรอเนี่ย อืมคือคือ แอม
พาแอมสวยไหม
ก็จะเผ็ดนะ
หมูยออร่อยไหมหมูยอ
ยังไม่ทันได้กิน
หมูยอที่ซื้อยี่ห้อยี่ห้ออะไรมาครับเนี่ย
พี่ปาที่เสียบอยู่
โอ้โห
แล้วเข้าไปในเซเว่นเห็นเขาว่างไปก็หยิบมาเลย
ไม่ใช่เอาไปในเซเว่นหรอก
กดทั้งเบียร์กดทั้งเหล้าเลย
ไปเบิ่งยี่ห้อ
แอมจนเราต้องกินแบบคำโต
เออ
ฟาวด้วยสบอกให้ฟาวกินเด้อ
เผ็ดไหมพี่หน่อง
เฮ้ย
เผ็ด
คุณไก่ย่างเมื่อเช้าซื้อมาไปไหนวะ
นี่ไง
อยากกินไก่อะไก่แดงย่างหายไปไหนวะ
อยู่นี่อยู่นี่
เขาเจออะไรเขาจับใจหมดอ่ะ
อืม
ไม่ไม่ไม่ได้เจอนะแอบด้วย
เนี่ยช่องนี้เก็บของในบ้านมากินดีกว่า เฮ้ยมะเขือเทศหายว่ะเอาไปมือชี้ให้โมเป็นบิว
เอาทุกอย่างเลย
มันเผ็ดแบบเข้าเนื้อเลยอ่ะเข้าเส้นอ่ะ
เผ็ดมากเส้นเล็กอ่ะ
แต่มันมุ่นอุยปุย
มุนไอ้ปุ้ย
อืม
แต่ว่า
มันคนกันอิเละเขะขะเละเทะไปหมดเลย
มันกลมกล่อมป่ะ
สำรวม
นะ
แต่
มันรวม
รวมคือมันมันเข่าเครื่องหมดเลย
คือเส้นอ่ะมันดูด
ใช่
มันดูด
อันนี้ใช้
ดูดน้ำมันเข้าไปด้วย
ใช้พริกแห้งประมาณสิบเม็ด
อืม
พริกสดอีกประมาณสิบห้าเม็ด
ใช่
ประมาณนั่นแหละที่ว่านะ
อ๋อ
แล้วก็ผงชูรสประมาณสามช้อนโต๊ะ
อ่ะอันนี้เรื่องธรรมชาติผงนัว
ใส่ซ้อนเดียว
ใส่หลายก็แซ่บหลายเฮ้ยแต่มันมันนัวทุกคน
ใส่ซ้อนเดียวไปไปรักใส่อีกพวก
เส้นเนี่ยเหนียวนุ่มแล้วมันนัวด้วย คือน้ำน้ำส้มตำอ่ะมันโดนโดนดูดเข้าไปในเส้นหมดเลย เหมือนเวลาเราปรุงเส้นเล็กแห้งอ่ะเส้นเล็กน้ำคุกคิกอ่ะ
อืม
พอเราปรุงไปสักพักมันจะดูดน้ำเข้าไป
อร่อยไหม
อร่อย เส้นมันหนึบ
บอกอีกอย่าง
ๆมันไม่เหมือนกับขนมจีนนะไม่เหมือนเลย
บอกบ่คือกันนะขนมจีนไม่ใช่ออก
กัดขาดเหลวๆอันเนี้ยหนึบๆเหนียว
อืม อันนี้มันนึกคล้ายว่าเส้นมันเกาะกัน
ๆอืม
แล้ววันนี้คือว่าเส้นมันลวกแล้วเข้าเอาไว้พอดีเอาลงเอาลงไปตำเพราะว่าขั้นขั้นปล่อยให้เย็นกว่านี้มันก็สิเส้นมันสิแข็งมันคือบ่ได้รสชาติเลย
หมูยอเนี่ยอร่อยมากหมูยอเนี่ย
หมูยอขโมยเขามา
อืมเยี่ยมเฮ้ยใครเอามิกกี้เมาส์ไว้แถวนี้วะ
และขยันพูดด้วยนะ
ไอ้เหี้ย
ปกติก็ไม่พูดนะ
ปกติไม่พูดเลย
เราพูดให้เสียงมันออกมา
แต่สำหรับคนชอบกินเผ็ดหลายนะครับ ก็พริกเยอะ
ใช่พริกเยอะมาก
อาชิมไหมมีใครเข้าไปชิมไหม
ๆสดชื่นมากนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปชิม
รสชาติ
อร่อยมากนะเมนูเนี่ย
เหี้ยอะไรกินแล้วสดชื่นวะ
อ่ะบอกบอกไว้เลยว่า ถาดเนี้ย ถ้าคนกินเผ็ดไม่แข็งนะอื้อหือ
ไอ้ไอ้
เอา
สีแหละ
เห็นเห็นหมูยอข่อยบ่
บ่นะว่า
ครัวมันอยู่ในครัวใช่ป่ะ
เฮ้ย
นั่นแหละหั่นเลี่ยม
อืม
ไหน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 
เข้าเส้นอ่ะเข้าเนื้อ
ก้มหน่อยก้มหน่อย
ยืมมือหน่อยยืมมือหน่อย
ถามหาอีหลาไม่มีหมูยอให้อายตำบ่
ไงเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
อร่อยว่ะ
เออใช่ไหมอร่อยบอกแล้ว
บอกว่ามันเข้าเส้นเข้าเนื้อ
เส้นอะไรเหนียวดีอ่ะ
เส้นเล็ก
เล็กเส้นเล็ก
ตาอะไรอ่ะ
ไม่รู้ไม่มีตาเส้นเถื่อน
ไม่มีตรา
เซเว่นไม่ใช่เหรอ
อร่อย
ไม่เส้นเล็กเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการลวกด้วย
มีหลายยี่ห้อ
ใช่
มีหลายยี่ห้อ
ต้องลวกให้ดีเส้นเล็กอะ
ยี่ห้อยี่ห้อบริเบิงบริ
บางยี่ห้อก็โดนน้ำก็เละเลย
เฮ้ยแต่อันนี้มันไม่จับเป็นก้อนนะ
อันนี้เหนียวดี
บางบางยี่ห้อในเส้นเล็กถือน้ำเลย
อืม
อันนั้นดีเด้เละเลยเด้
อืม
อันนี้แสดงว่ายี่ห้อเอาเอาถุงมาเบิ่งดู
ข้างหลังอะถุงข้างหลัง
อืม
มันอยู่ที่การลวกด้วย
อืม
วันนี้มันมีกระถินอ่ะ
บ่มีเลาะหาหมดล้วนเลยบ่มีหมด
ไม่ใช่พี่กระถินละ พี่กระถินนะเอาไว้ไหน
นี่ได้ผักอะไรมา
เพชรที่ผาย
สะเดาสะเดา
สะเดา
บอกแล้วเผ็ดเผ็ดเข้าเส้นเลย
มันเหลือยอด
ชิมไหม
เหลือยอดเดียว
อืม
อร่อยนะจานเนี้ย
very good
บอกน้องแต่ว่า
ไอ้ไอ้
อ่าว่าจังไรน้อง
เห็นไก่ย่างค่อยบ่
บ่เห็นวะ ยังวะ
ไก่ไก่วางไว้หายไปสองไม้
จากเด้อวะมันมันบินมาไกลมันบินมา
อันนี้อะไรเนี่ยเมนูอะไร
ทำเส้นก๋วยเตี๋ยว
ตำเส้น
นั่นครับ
เส้นเละ
เส้นเล็กเส้นเล็กมันเส้นเละ
จริงๆเมนูนี้นี่ใครคิดนี่ขอกราบเลยได้ไหมอร่อยชิบหาย
จริงเหรอ
ก็คล้ายๆตำ
อร่อยที่หายเลยเหรอ
แต่เขาเปลี่ยนเป็นเส้นเล็ก
ผมว่าอีกหน่อยเนี่ยตำขนมจีนตกงาน
เฮ้ย
ตำซั่วตกงานเลย
มาชิมมาก
หลวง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 พระบางอะไรเป็นไอ้นี่
เขาจะเป็นเส้นใหญ่อะ
มามาลากอเป็นก้อน
อ่ามะละกอ
มะละกอจะเป็นเส้น
ใช่
เส้นหนาๆนิดนึง
เออหนาหนา
โอ้
เส้นหมดแล้ว
อะไรนะอร่อย
แต่
เผ็ดเผ็ด
มันเผ็ดเข้าไปในเส้นเลย
อยู่ในเส้นเลย
ใช่ ยิ่งถ้าไม่มีฟันมีแต่เหงือกอะยิ่งเผ็ดเลย
เรากินเส้นเหมือนเรากินพริกอยู่อะ
ก็เลยต้องกินนมเลย
มันดูดคือดูแล้วเหมือนมันดูดน้ำในครกเข้าไปหมดเลยเนาะ
แห้งเลยเนี่ยในถาด
เลย
ในถาดน้ำแห้งเลย
ใช่
เนี่ยไม่มีน้ำเลย
เผ็ดมาก
เส้นเล็กเส้นเล็กมันจะดูดมันจะดูดน้ำเข้าไปหมดเลยแหละ
อย่ากินเยอะนะโบ
ใช่ไหม
เส้นเล็กมันดูดน้ำเดี๋ยวน้ำแห้ง
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
น้ำอะไรอ่ะ
น้ำอะไรอ่ะ
ไปครับสวัสดีครับ อี พี นี้ไปครับ
น้ำในร่างกายอะไรอย่างงี้
ไม่ไหวแล้วครับวันนี้เดินไกล
อร่อยอร่อย
ไปใช่เนาะ
อะไรเผ็ดอ่ะ
เฮ้ยอร่อยแต่เผ็ด
อ๋อใครก็มาออเดอร์พี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อมาแอมน้ำกันมาเด้อ
ทำไมวันนี้กูดูอิดโรยจังวะ ซีซาร์ดถูกใจวัยรุ่น
ไม่ค่ะคัดแล้วนะ
แหมลวกลูกชิ้นปลาใส่แล้วหน่อยนะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์
น้อยจังวะ
แบบ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้แผลแล้วเบา
เนี่ยส่วนมากเส้นก๋วยเตี๋ยวก็สิ สิกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็อย่างคือลวก
อ่า
ลวกแล้วเอามามากินกับตำส่งเคยอยู่
อ่าส่วนใหญ่เคยกินแต่ลวกแล้วทำเป็นเส้นเล็กคลุกอะทำเหมือนหมี่คลุกอะที่คลุกกระเทียมใส่รสดีหน่อยอะ
เออ
อ่า เค็มๆมัน
แต่ว่าขั้นต่ำเนี่ยเออเขาทาด้วยเดี๋ยววะ
ๆอืม
ยอด
เออแต่เคยกินแต่เส้นลวกไอ้เส้นตำไม่เคยกิน
มามามาจังหน่อยมาจังหน่อย
เออ
มานี่มานี่
เรา วันนี้เราเอามาแค่เส้นเล็กอะ
ลองลองนั่งดูก่อน
แล้วนอกนั้นของทุกอย่างเลย
หาเครื่องเคียงก่อน
หาหาในครัว โอ้เหงื่อแตก <laughs> เผ็ดเหรอ
แอม
อือหือ
เป็ดทั้งแอม
มันดูดน้ำเลยเผ็ด
อืม
เห็นปะน้ำไม่มีสักสักหยดเลย
แมน
ไม่ได้
ตอนแรกน้ำไหลเลยตอนแรก
อืม
ส้มตำ
อืม
ไก่ย่างยัดเข้าไปใน
เผ็ดด้วย
ไก่ ชื่อชื่อคิดว่าอะไรส้มตำยัดตูดไก่อ่ะ
อืม
เผ็ดโคตร
เส้นเบิดเหรอ
อร่อยดีนะ
ลวก
ดูดิดูเหงื่อเลย
อร่อยกินอย่างเดียว
ดูเหงื่อดิ
ลวกลวกเส้น
เหมือนไปวิ่งมา
ลวกเส้นมาใส่ไหมบุดีป่ะฮะ
ได้
อุ้ย
กินเอาอิ่มเลยปะเนี่ย
เอ้า
เอ้า
กินกินมันเนาะ
ถ้ากินเอาอิ่มนะจะ
เผ็ดใช่ไหม
เผ็ดมากแสบท้องเลย
แสบท้อง
ดูเหงื่อเขาดิ
เล่นไป
ไปวิ่งไหนมาพี่
หึ
วิ่งไหนมา
วิ่งรอดไอ้
เดี๋ยวก็ไม่หมอวินิจฉัยไม่ถูกหรอกว่าตายเพราะอะมีบ้าหรือว่าตายเพราะอันนี้
ส่วน
เออ
อร่อยไหมคะ
อร่อยเนี่ยน้ำไม่เหลือเลยอ่ะมันดูดน้ำหมดเลยอ่ะ
ชิม
น้ำแห้งเลยอ่ะ
ไป
ก็คือเป็นรายการเวียนเทียน ชิม
ก๋วยเตี๋ยวน้ำแห้ง
มันเป็นเมนูแปลกไง
เผ็ดมากเลยพี่หน่องไม่ไหว
ใส่แบบโอ้
แต่มันอร่อยจริงนะตำเส้นเล็กอ่ะ
อร่อยมันดูดน้ำ
เออมันแบบเข้มข้นอ่ะ อร่อยกว่าตำขนมจีน
อย่างนี้ผมทำ
ขอบัง
เส้นเล็กลวกแล้วก็เอามาใส่นมรสช็อกโกแลตมันจะกลายเป็นเส้นเล็กรสนมช็อกโกแลต
เฮ้ยได้ได้นะ
ได้ แล้วแต่แล้วแต่ แล้วแต่เจ้า
ได้อะแปลกเนี่ยเหมือนขนมหวาน
อืม
เส้นเล็กมันเอามาใส่น้ำตาลมันเหมือนขนมหวานแล้วเหมือนเราช่อง
อร่อยมากเลยทุกคน
เอาเส้นเล็กมาทำแทนไอ้เส้นเส้นที่สลิมเหรอที่มีสามสีอ่ะ
เอางั้นเลยเหรอ
ใหม่เลยว่ะเยี่ยมเหม็นไม่หมดเลย
มันน่าจะ
แต่ว่า มันมัน
วิ่งมาไปวิ่งมาไปวิ่ง
มันแอมกว่าอันนี้วะมันแอมกว่าอันตำส้มตำปลาไหม
ตำปลา
อืม
ตำป่า
ผมอ่ะผมว่าอันนี้ผมเนี่ยอันนี้แอมกว่า
แอมกว่า เพราะว่าเส้นดูดน้ำเครื่องปรุงเข้าไปหมดเลย
น่าสิเป็นเพราะเพราะเส้นก๋วยเตี๋ยว
แต่ขนมจีนไม่ดูดนะแปลก
แต่ว่ามันดีกว่าขนมจีนเยอะๆเลยอ่ะ
ขนมจีนมันเละอะ
ขนมจีนมันก็ร่วนร่วนร่วน
ไม่มันมี texture แบบหนุบๆตับหนับอ่ะเคี้ยวแล้วมันแบบมันปากมากเลยอะ
ใช่
เส้นมันดีอ่ะ
เส้นเส้นมันดีด้วยแหละ
ไม่รู้อะดิ
ลวกมาใส่ไป
จะอิ่มจะเอาอิ่มขนาดไหนอ่ะ
ต้องตำคุกใส่ด้วยป่ะนะ
เมื่อกี้ที่ลวกมาใส่ก็คือครึ่งครึ่งถุงแล้วนะอ้าย
อืม
โอ้โห
เอาละนี่ละ
พี่น้องมานั่งรอ
รู้แล้วรู้แล้วไปสืบมาแล้วว่าเส้นไหน
เส้นอะไร
เส้นเล็กตาเอ่อ
ต้นสน
ไม่ใช่
มันวุ้นเส้นปะ
อันนี้ตาดอกบัวของดีกำแพงแสน
เอาบ่
ของที่กำแพงแสนด้วย
ใช่
ไม่น่าเชื่อ
ดีป่ะไม่รู้เขาบอกดีไว้ก่อน เผื่อเขาดูก็มี something แบบว่าน้องดีเหรอดีเหรอกินต่อไปน้องทำก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กกันนะ
เดี๋ยวไปกินอีกคันรถหนึ่ง
ไม่มีปัญหา
ขอบคุณเลยครับขอบคุณมากเลย สปอนเนาะ
สปอนของกินเข้าได้นะทุกอย่างนะ อ่าไม่ไม่จำเป็นถ้าคุณอยากจะโฆษณาแบรนด์สมมติคุณทำต้มอึ่งขายคุณส่งมาให้เขากินก็ได้เขาก็กินเออ
<laughs> ต้องอึ่ง
เฮ้ยมีคนทำธุรกิจแบบนี้
อ้าว แดกเหล้าอยู่ดีขโมยนมกูแดกซะแล้ว
เผ็ดจะดิ
เอาก่อนนะครับ
<laughs> บอกว่าเผ็ด อืม
คือยั้งมือพี่สำราญไม่ทันจริง
แกใส่พริกหมดเลย
เหรอ
อืม
แกน่าจะชอบรสชาตินี้
แกชอบ
แต่เราแต่เราก็ไม่ค่อยคุ้นชินกับรสชาตินี้เท่าไหร่
ไม่มันก็มันก็โอเคอยู่แต่มันเผ็ดน้ำอยู่ แต่มันอร่อย
คือเผ็ดแบบพริกสดอะพอไหวเว้ยแต่พอเจอพริกแห้งปุ๊บก็ bye bye เลย
อ๋อมีพริกแห้งด้วยนิดนึง
เออมันแสบร้อนไง
ยังไงบ้าง
มีอะไรนะแคโรนิดนึงฮะ
ฮะฮะ
ฮะบอกพี่
<laughs> อืม
อืมคำโตโต
เหมาคนเดียวเลยว่ะ
อืม
อันนี้คือพี่สำรานทำเองเหรอ
ไอโยช่วยปลุก
อ๋อคิดถึงรสมือพี่ถิ่นขึ้นมาทันทีเลย
เสียดายเลิกกับพี่นานไปแล้ว
อืม
ก็ผัวแกทำตัวไม่ดีพี่สำรานนะพี่สำรานทำตัวไม่ดี
เออ
ไปบอกศูนย์
กิ๊กไปทั่วไปจังหวัดไหนก็มีจังหวัดนั้นนะ
เหรอ
เออ
มีเมียเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดเหรอ
โอ้โหจังหวัดประเทศไทยมีกี่จังหวัดอ่ะ
เจ็ดสิบเอ็ดอะไรล่ะ
เจ็ดสิบเจ็ด
เออเจ็ดสิบเจ็ดเขาก็มีเจ็ดสิบเจ็ดคน
พูดเจ็ดสิบเจ็ด อืม
มีจังหวัดละคนสองคน
แผลแผล
ฮะ
แผล
อ๋อมีมีแผลทุกจังหวัด
เคยมีประสบการณ์ตรงใช่ไหม
สุดยอดเลยครับอ้าวกูนึกว่าจิบรอทั้งหมดเลย
เผ็ดจริง
ไง ไปวิ่งไหนมา
โอ้โหเหงื่อเหงื่อ
เหงื่อ
ไปวิ่งรอบผมยอมมาแค่สิบรอบ
โอ้โห
ฟิต
เนี่ยแสดงว่าเผ็ดจริงนะเริ่มแสบท้องแล้ว
เผ็ดเผ็ดใครบอกเผ็ดเล่นอ่ะ
เออ ไม่หรอกเส้นมันมันดูดพวกพวกน้ำพริกพวกน้ำมะนาวน้ำเครื่องปรุงแบบเข้าไปหมดเลย
อืม น้ำหมดเลยเห็นไหมล่ะ
ใช่น้ำแห้งเป็นส้มตำนี่เนี่ยให้ทุกคนดูกัน
ไม่มีน้ำเลย
เนี่ย
ใช่
เอียงถาดเนี่ยน้ำยังไม่มีเลยทุกคน
เออไม่มีน้ำเลยใช่ไม่มีน้ำสักนิดเลย
แล้วบัตร
คือเส้นน่ะมันดูดน้ำหมดเลยเว้ยปรุง
แต่บัตรนี้คือคือเส้นหมดแล้ว
คือปรุงอะไรไปมันเข้าเส้นหมดเลย ยี่ไข่มาซีซีซีเลยข้างหู
<laughs> เผ็ด
เอ เอส เอ็ม อาร์
จะแอมมา จะเพชรแอม
การเทคนิคการกินเผ็ดก็คืออย่าหยุดกินถ้าหยุดแล้วต้องหยุดเลย
อ๋อต้องกินเรื่อยๆ
นั่น
ใช่
ถ้าหยุดแล้วเผ็ดเลย
เนี่ยเขาพยายามกินเรื่อยๆไหม
อืม
ลองให้เขาเบรกดิมันไม่มีไม่อะไรเคี้ยวด้วยปากเอาเผ็ดแบบอ๋ออย่างเงี้ยนะ
เผ็ดเลย ใช่ใช่
โอ้ย เมนูต่อไปอะไรนะ Carolina Reaper คุกกับเส้นเล็ก
อืมกินไคโลสดๆเลย
อ่ะฮะ
เออ
ชอบกินแล้ว
<laughs> เศร้ากินแล้ว
เศร้ากินแล
เอาก็ว่านั้นมันบ่เผ็ดแล้วแม่นบ่
้ว
อันนั้นมันปวดท้อง
เศร้าได้จังไดลงทุนมาหลายแล้ว
แม่นบ่
เอ๊ะทำไมบ้านเรามีแต่คนอ่าอ่าอย่างนี้ตลอดเลยวะ
เผ็ดเหรอ เผ็ด
มันเผ็ดอ่ะคือพริกแห้งมันเผ็ดไม่เหมือนพริกสดนะนะ
โอ้ ใช่มันเผ็ดร้อนแสบ
มันแบบ
โอเคไปเจ้า
ใจ
โล่งใจได้ยินคำว่าโอเคเราก็โล่งใจ อ้าว
หูบ่ค่อยได้ยินบ่
ฮะหูดับไปแล้ว
อืม
เผ็ดหูดับอันนี้อันนี้เหรอที่เขาเรียกว่าเผ็ดหูดับ
ก็
โอ้
แกเผ็ดได้กว่านี้จริงๆอ่ะ
ใช่เหรอ
อืม
แกกินเผ็ดมากกว่านี้เหรอกูอยากเห็น
อืม
ฮะ
เดี๋ยวไว้วันหลังวันหลัง
ไม่อยากเห็น
อยากเห็นอยากเห็น
แล้วเขาไปอาบน้ำตอนไหนวะ
เหงื่อเหงื่อ
เนี่ยชุ่มเลยอะอยากไปเตะตะกร้อมา
อ่ะไปดีกว่าจ้ะไป
ไป
ไปที่ไหนปะ
ไม่เอาดิเราไม่เล่นมุกซ้ำสิ
เนาะบ่ซ้ำบ่
แม่ไม่ให้พี่หน่องเข้า
นะพี่น้อง
กว่า
มักคลิปอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ
กินไปเล่นในบ้าน
ขอโทษขออภัยพี่น้องน้ำ มัน เผ็ดมันเผ็ดเนี่ยอะไร ขอโทษขออภัยพี่น้องที่บ่กินเผ็ดด้วยครับ
ฮะ ไปขออภัยเขาทำไมอ่ะเขาไปกินแล้วไม่เป็นไรดิ
ไม่เขาเขา take care take
อ๋ อ
อ๋อ
care ทุกคนไงบางคน
อืม
เออ
ชอบเผ็ดบางคนไม่ชอบเผ็ด
อืม
อ๋อขออภัยพี่น้องที่ไม่กินเผ็ดด้วยโอเค
อะไรอย่างเงี้ย อ่า
เป็นคนดีป่ะเนี่ย
<laughs> ทำอะไรผิดเนี่ยแค่ชอบกินเผ็ด
เป็นคนดีมากเลย
แต่ตัวลงอ่ะ
ไปพี่น้องก็จากกันกับฝาก นิกกี้สไตล์น้ำเด้อพี่น้องเด้อ
ผมครับ
ไอ้กินเผ็ดไอ้กินเผ็ด
อัน จะคลิปแล้วก็
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็อัพเรื่อยๆแหละ
บ่อัพเลยบ่
มีก็อัพ
อัพเดือนละเดือนละสามคลิป
มีก็อัพไม่มีก็ไม่อัพล่าสุดโน้ตบุ๊กบินอีกแล้วนะ เมื่อคืนจะเปิดเอาไฟล์บินอีกแล้วเนี่ย
นะพี่น้องท่านพี่น้อง เอฟ ซี คนใดบ่เคยลองให้กินก็ลองลองไปตามกินกันเด้อพี่น้องเด้อ
ไป ไปลองดูทุกคนมันเข้าเนื้อต้องใช้คำว่าเข้าเนื้อใช่ไหม
แซ่บ แมน แอม ถูกต้องเขาเนื้อมาก
ปรุงยังไงคือเข้าเนื้อเส้นมากเพราะเส้นมันดูดหมดเลย
ๆครับผม
และอิ่มด้วยนะไม่ได้กินข้าวเหนียวนะ
โอ้ยอิ่ม
มันอิ่มนะ
ใช่
อิ่ม
ก็เหมือนกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ใช่ใช่
ขั้นไผกินตำเส้นก๋วยเตี๋ยวได้แล้วก็ กินข้าวเหนียวได้ผมก็ต้องชุ่มกินจุอีหลีเขาเจ้ามั้กกินจุนะ
อืม โอ ใช่ต้องกินจุมากถ้าเกิดกินข้าวเหนียวด้วยเนี่ย
อืม แต่ว่าเฮาก็คือสำเนียงก็อิ่มแล้วล่ะ
นี่กินกินแก้มกับพวกหมูย่างคอหมูย่างเข้าเพราะว่าถ้าตำรสจัดต้องมีของแก้มนิดนึง
อืม แล้วก็อีกอย่างหนึงบ่เหมาะเป็นกับแกล้ม
อ๋อ
แต่แต่ว่าขั้นตำบ่เผ็ดได้อยู่แต่ขั้นตำเผ็ดได้บ่เหมาะ
ไม่เหมาะเพราะถ้าเผ็ดปั๊บเราเปลือง
อืม เรียบร้อยเลยเปลืองเรา
เดี๋ยวดกเดี๋ยวดกเดี๋ยวยกเผ็ดซีซาร์อ่า
อืม ไปพี่น้อง ก่อนจากกันก็มีอย่างไรพี่น้องฝากไว้คือเก่ามักสำราญในนอแต่ให้มักโดนๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครั
ครับ
บมาก่อนมาเย้